สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้เรามา ดูเวอร์ชั่นใหม่นะทุกคนนะอัปเดตมานะครับเวอร์ชั่น 1.15 นะครับเอ้ย 1.5.15 นะ มันมีอะไรเพิ่มเติมเป็นพิเศษบ้างนะครับ นอกจาก map ไดโนเสาร์อะไรที่เรารีวิวในไลฟ์แล้วนะ โอเค มาดูสิ่งที่เขาพัฒนาระบบขึ้นมานะครับ อย่างแรกเลยเวลาเราสร้าง map เห็นไหมมันจะมีโหมดเพิ่มขึ้นมามันไม่โหมดเพิ่มขึ้นมาหรอก มันจะเป็นหน้าต่างใหม่นะครับ ซึ่งเวลาเราสร้าง map นะครับเขาก็จะมีแบบ template ให้นะครับ ถ้าสมมุติเราสร้างแบบ develop เนาะ ของเดิมเนี่ย เราสามารถกด ori ตรงนี้ได้นะครับ อันนี้จะเป็นแบบ setting แบบเดิมนะครับ แต่ถ้าหากว่าเรากดไปที่ของใหม่นะทุกคนนะเนี่ยพี่คลิกตรงนี้นะครับ พี่ให้พี่เลือกตรงอย่าคลิกไปที่ ori ตรงนี้มันจะเป็นระบบเดิม เราเลือกที่ระบบใหม่นะครับ เป็นการสร้าง map ใหม่ขึ้นมา เราจะเลือกเป็น grassland อย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วเราก็สามารถเข้าไป setting ได้นะครับ หรือเราจะเอาเป็น terrain ตรงนี้ก็ได้นะครับ เรากดเข้าไปที่รูปเฟืองนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ติ๊กตั้งค่าอะไรคล้ายๆแบบเดิมเลยนะ เราจะเอาเป็น flat เป็น island หรือเป็น default ใส่ terrain ID อะไรก็ได้นะครับ แล้วเรากด start นะทุกคนนะ อันเนี้ย มันจะเป็นการก๊อป template เขาขึ้นมานะครับ แล้วสังเกตว่า ระบบมันจะไม่เหมือนของเดิมเลยเห็นไหม ตัวปุ่มตัวอะไรมันจะเปลี่ยนไปนะครับเนี่ยเห็นไหม เวลาเรากด tab ปุ๊บมันจะเปลี่ยนไปครับทุกคนครับ เวลากด tab ปกติมันจะสร้างเป็นกระเป๋าขึ้นมา มันจะยกกระเป๋าขึ้นมา แต่ว่าเนี้ย มันจะกลายเป็นแบบเปลี่ยนโหมด เห็นไหมมันก็จะมีโหมดในการบิวนะครับ ซึ่งเราก็จะสามารถเอาวางของได้ปกตินะครับ อันนี้ก็จะเป็นการวางของได้ปกติ แต่ว่าสังเกตว่าบล็อกมันจะไม่มนแล้วนะ บล็อกมันจะเป็นเหลี่ยม <laughs> อันนี้ก็แปลกๆอยู่ แต่ไม่เป็นไรนะครับ หรือว่า มันเหลี่ยมว่ะทุกคน มันเหลี่ยม มันจะไม่มนละ แต่พอวางชั้นที่2มันจะมนครับ อันนี้ก็แสดงว่ามันเป็นบั๊ก <laughs> ข้างล่างเหลี่ยม ข้างบนมนนะครับ ช่างมันนะครับ อย่าไปใส่ใจ นี่มันแค่รายละเอียดเล็กน้อย แล้วก็จะมีโหมด Advanced นะครับ ซึ่งมันจะเหมือนกับการใช้แปรงนะ มันจะเหมือนกับการใช้แปรง ซึ่งเราสามารถ เลือกได้นะครับ เนี่ย สมมุติพี่เลือกอย่างเงี้ย แล้วพี่ก็เอาเมาส์คลิกได้เลยนะครับ แล้วก็ลากอย่างนี้ได้เลย เห็นไหม อันนี้คือเอาเมาส์คลิกลากอย่างนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะแบบวางให้อัตโนมัติเลยนะครับ อย่างเงี้ย พี่สามารถแบบคลิกวางอย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็พี่เลือกข้างบนอย่างนี้ได้นะครับ แล้วเราก็หมุนจอไปทุกคน หมุนจอไปแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เข้าโหมดคลิกวางอย่างนี้นะครับ พี่จะเอาแบบเอาหินตัวนี้วาง พี่ก็ลากอย่างนี้ได้เลยครับ เห็นไหม มันก็จะเป็นการวางหินได้เลยนะครับเนี่ย เงี้ยแต่มันอาจจะใช้ยากหน่อยนะ พี่รู้สึกว่าพี่ใช้ไม่ค่อยถนัดเลยนะครับแต่มันอาจจะลบง่ายนะครับเนี่ยพี่จะลบนะครับเนี่ย แต่มันลบง่ายครับทุกคนครับใช้วางอาจจะใช้วางยากแต่ใช้ลบลบได้ง่ายมาก เสร็จแล้วมันก็จะมีแบบ replace บัตรนะครับอันนี้ก็จะเป็นการแบบสลับนะทุกคนนะเช่นพี่อยากจะเปลี่ยนเป็นบล็อกฮอลัสตัวนี้นะครับพี่ก็สลับอย่างนี้ครับจึ๊บมันก็จะเปลี่ยนเลยเนาะ อันนี้ก็ ถ้าใครถนัดก็ลองดูได้นะครับ ใครถนัดก็ลองดูได้ อันนี้เป็น expand นะทุกคนนะก็คือยืดนะครับเนี่ยมันก็จะยืดได้นะครับ แต่ด้วยความที่ เล่นในคอมมันยังรู้สึกว่า พี่กดติ๊กถูกตรงนี้นะครับเห็นไหมมันจะยืดขึ้นมานะครับ มันหมุนจอไม่ได้มันหมุนจอด้วยความมันหมุนจอไม่ได้มันก็เลยสู้ ของเดิมไม่ได้ หรือว่าถ้าสมมุติว่าพี่กด Alternate มันจะหมุนจอได้ไหม มันก็ไม่ได้อยู่ดีนะครับ มันมีแต่แบบคลิกแล้ววางเลยนะครับ โอเคไปลองหัดใช้กันดูแล้วกันนะอันนี้ก็ยกตัวอย่างให้ดูครับมันอาจจะใช้ยากใช้ง่ายแล้วแต่ความถนัดของคนแล้วกันแล้วก็จะมีโหมด select นะครับเราสามารถ <coughs> เนี่ยเราเลือกบล็อกได้ไหมทุกคนแล้วเราสามารถย้ายมันออกมาได้ไหม ย้ายไปย้ายมาอย่างนี้ได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นโหมด select นะครับก็คือแบบคลิก ของแล้วก็สามารถดึงมันย้ายมันได้นะครับเนี่ย พี่ก็ดึงขึ้นมาข้างบนอย่างนี้ได้นะครับเนี่ยย้ายไปย้ายมาอย่างนี้ได้นะครับ ก็หรือจะลบก็ได้นะครับหรือจะ Copy ก็ได้อย่างสมมติพี่คลิกตรงนี้แล้วพี่เลือก Copy นะครับแล้วมันก็จะ ยืดออกมานะครับเนี่ยพี่กด Copy มันก็จะถัดออกมาอีกหนึ่งอันแบบนี้นะครับอันนี้ก็ ลองดูนะแล้วแต่ความถนัดในการใช้งานนะครับ แล้วก็ถ้าเราเข้าโหมด Build ก็จะเป็นโหมดปกตินะครับอันนี้ก็จะเป็นโหมดวางปกติเลย ซึ่งสังเกตข้างล่างนะครับ ในโหมด Build ปกตินะ เราจะสามารถเลื่อนช่องได้เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมครับจากของเดิมเนี่ยที่มันมีแบบแค่8ช่องเห็นไหมช่องมันเพิ่มขึ้นอันนี้ดีมาก ในมือถือมันจะมีเป็นปุ่มแบบเลื่อนเล็กๆได้นะครับเราสามารถกดปุ่มเลื่อนเล็กๆเพื่อเลื่อนมันได้นะครับเราสามารถกดโหมดกระเป๋าได้นะเห็นไหม ไอเทมก็จะแบบ เหมือนจะมีเยอะขึ้นนะครับเหมือนจะมีเยอะขึ้นให้เลือกเยอะขึ้นได้นะครับ ลักษณะกระเป๋าก็จะแบบ แตกต่างไปเนาะจะแตกต่างไปนิดนึงเราก็ลองดูแล้วกันทุกคน เราก็สามารถเอามาบล็อกมาวางได้เหมือนเดิมได้อยู่นะอันนี้ก็มันจะช่วยให้คนที่สามารถทำ map ทำ map ได้เร็วขึ้นนะพี่บอกเลยว่าจะสามารถทำ map ได้เร็วขึ้น เริ่มจากอุปกรณ์พิเศษที่มีคนถามมาว่ามันใช้ทำไงนะครับ อันนี้พี่บอกเลยนะว่ามันจะใช้ได้เฉพาะในโหมดนี้เท่านั้นนะครับ ก็คือไอ้พวกนี้นะครับทุกคนครับ หนังสือ Blueprint Generator นะครับ เครื่องทำแม่น้ำนะครับ แล้วก็เครื่องปลูกต้นไม้นะครับ นี่พี่จะใช้ให้ดูนะ อันนี้คือเครื่องปลูกต้นไม้นะครับ สังเกตว่าเราสามารถเปลี่ยนต้นไม้ตรงนี้ได้ ว่าเราจะเอาต้นไม้อะไรมาวางนะครับ เห็นไหมเราเปลี่ยนเลือกต้นไม้ได้นะครับ สังเกตว่าไอ้ต้นไม้ตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนไป เสร็จแล้วพี่ก็เอาไปคลิกได้เลยนะครับ ว่าเอาต้นไม้งอกตรงนี้เห็นไหมมันจะงอกขึ้นมาเป็นต้นเลยครับ งอกขึ้นมาเป็นต้นเลย พี่ก็เปลี่ยนได้นะเนี่ย อันนี้พี่จะเอาเป็นต้นไม้ใหญ่นะครับ พี่ก็คลิกแล้วก็วาง เห็นไหมมันก็จะ generate ต้นไม้ใหญ่ขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้ก็ สามารถสร้าง map ได้ง่ายขึ้นนะ คนสร้าง map นี่บอกเลยว่าสบายแล้วครับ สามารถสร้างป่าได้สบายๆเลยเนี่ยเห็นไหมเราก็วางต้นไม้ได้เลยนะครับ พี่จะเปลี่ยนเป็นต้นซากุระอ่ะ เมื่อก่อนเราต้องไปเอาเมล็ดซากุระมาปลูกแล้วก็ทำให้มันโตอะไรเงี้ยเมื่อมันเสียเวลาในการสร้าง map มาก แต่ว่าอันเนี้ย สามารถคลิกสร้างได้เลยเห็นไหมครับ เนี่ย อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าต้องทำใน template ใหม่นะครับ คุณต้องสร้าง map ใหม่ก่อน ใน map เดิมจะไม่สามารถใช้งานอุปกรณ์พวกนี้ได้นะครับ เราจะใช้ได้ก็คือเราต้องสร้าง map ใหม่ขึ้นมาโดยการสร้างจากระบบ UI ที่เป็น template ใหม่ขึ้นมานะ แล้วเราจะสามารถใช้อุปกรณ์พวกนี้ได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมเราก็วางต้นไม้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วพี่จะวางแม่น้ำใช่ไหมพี่ก็คลิกครับทุกคนครับนี่ เห็นไหมมันจะกลายเป็นแม่น้ำเลยครับ เนี่ย เราก็สามารถแบบคลิกแล้วก็เดินเดินลากได้ครับ มันก็จะกลายเป็นแม่น้ำขนาดใหญ่ขึ้นมาได้ ยิ่งคลิกค้างไปนานๆมันก็จะลึกขึ้นเรื่อยๆได้ นี่ก็จะเป็นเครื่องที่แบบเอาไว้ใช้สร้างเขตแม่น้ำสร้างแบบบริเวณแม่น้ำได้ นี่เป็น ความสะดวกสบายสำหรับคนทำ map นะ อีกอันหนึ่งก็คือเครื่องสร้างบ้านนะครับ นี่เห็นไหมทุกคน พอเราเลื่อนมาเห็นไหมมันจะมีแบบ template สร้างบ้านขึ้นมาให้ครับโอ้แล้วมันใหญ่มาก อ่ะเสร็จแล้วพี่สามารถเลือก library ได้นะครับ ว่าจะเอาอันไหนนะทุกคนนะโอ้ยมันมีแบบสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ มันมีสวยๆทั้งนั้นเลยทุกคน ดูดิ มีบ้านขนมโอ้โหอันนี้น่ารักมาก อันนี้น่ารักมาก พี่ก็แบบเอามาเลื่อนมาวางตรงนี้เนาะพี่จะวางตรงนี้นะครับ พี่ลองคลิกซ้ายหนึ่งทีนะครับ แล้วเราจะสามารถหมุนได้นะครับ หรือเราคลิกซ้ายหนึ่งทีจะเป็นการ mark ว่าวางตรงนี้ถูกไหมนะครับทุกคนครับถ้าเราดูแล้วมันยังไม่ถูกเราก็กด back ตรงนี้ก่อน แล้วก็ เอาวางให้ดีครับทุกคนครับ เราสามารถหมุนได้นะเนี่ยเห็นไหมหมุนได้นะครับ จะให้มันหมุนหันหน้าไปทางไหนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ คลิกนะครับ แล้วก็คลิกซ้ำอีกหนึ่งทีก็จะเป็นการวางเห็นไหม อู้นี่แบบสำหรับคนสร้าง map สบายเลยทุกคนดูแล้วดู template ที่เขาให้มานี่เยอะมาก พี่บอกเลยเยอะมาก มีน้ำพุมีอะไรด้วยนะครับ หรือเราจะสร้าง template เองก็ได้นะครับ โดยที่สมมุติพี่จะก๊อปอันนี้ใช่ไหมพี่คลิกไปที่ Library ก่อนนะทุกคนนะ แล้วพี่คลิกบวกตรงนี้นะครับ New Blueprint นะครับ เสร็จแล้วพี่ก็เลือกนะครับ จากตรงนี้ ไปถึงตรงนี้อย่างนี้นะครับทุกคนครับ ครอบคลุมมันไว้ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วพี่ก็กด save แล้วพี่ก็ตั้งชื่อได้นะครับ เราก็สามารถสร้าง blueprint ของเราขึ้นมาเองได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้ระบบนี้ในการสร้างเมืองก๊อปเมืองได้ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ ถือว่าเป็นเครื่องมือในการสร้าง map ที่ดีมากนะแต่ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าคุณจะต้องสร้าง map ใหม่ขึ้นมาก่อนนะครับ ใน เป็น map ใหม่ที่อยู่ในโหมดใหม่นะครับ ที่เป็น template ใหม่นะ คุณถึงจะใช้งานอุปกรณ์พวกนี้ได้นะครับ ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เขาแถมมามีอะไรบ้างซึ่งแบบ โอ้โห สุดยอดอะทุกคนอย่างใหญ่อะเดี๋ยวให้ดูอันนึงนะครับ หันหน้ามาทุกคนเนี่ย ใหญ่ไม่ใหญ่ก็ดูเอานะครับทุกคนครับ โชว์เขาให้นะครับ เนี่ยให้ดูทุกคน เป็นไง โอ้โหเดี๋ยวมันทะลุลงไปในดินเลยเพราะมันใหญ่มาก มันใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับ โอ้สุดยอดสุดยอดแล้วสวยด้วยนะไม่ใช่แบบใหญ่ธรรมดาใหญ่ไก่กาละเล่นะใหญ่แต่สวยด้วยนะครับ ใหญ่แต่สวยด้วย ส่วนอุปกรณ์ทำแม่น้ำนะครับ เราสามารถแบบขยายมันได้นะเราจะทำเป็นบ่อน้ำใหญ่ๆก็ได้นะครับพี่ก็คลิกให้มันใหญ่สุดเลยแล้วพี่ก็ไปคลิก โจ๊ะเขาให้เห็นไหมมันก็จะเป็นบ่อน้ำแบบลึกแบบนี้ครับ มันก็จะแบบเนี่ยแม้มันก็จะทำเป็นบ่อน้ำบ่อเลี้ยงปลาแม่น้ำลึกอย่างนี้ได้สบายๆเลย อันนี้ก็ถือว่าเป็น3อุปกรณ์ขั้นเทพนะครับ ในการสร้างแมปใหม่นะทุกคนนะ ถือว่าดีมากนะครับ ดีมากเรามาดูอันอื่นมีอะไรอีกบ้างนะครับ ระบบ trigger นะครับ trigger ก็เปลี่ยนหน้าตา interface ใหม่อันนี้ที่หนิงโกะบอกในไลฟ์นะครับอ๋อจริงๆแล้วคือมันต้องสร้างจากตรงนี้นะ manufacture นะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบ plugin นะ plugin แบบใหม่นะครับ เป็น plugin แบบใหม่เรา ปกติเนี่ยมันก็จะมี default ขึ้นมาแบบนี้ แล้วถ้าเราจะแก้ไขเราก็ไปแก้ไขในของมันนะครับ ถ้าเราจะ custom เราจะเพิ่มใหม่เราก็มากดเพิ่มตรงนี้นะครับ มันจะไม่ไปทับของเดิม อันนี้คือดีมาก เพราะว่ามันดูแล้วมันดูแบบใช้ได้จริงอ่ะ มันดูแล้วไม่ไปทับของเดิมอ่ะ อันนี้คือดีมากนะอันนี้พี่ชอบนะครับ เพราะว่าปกติของเราอ่ะเราไม่รู้ว่ามันทับไก่หรือยังหรือมันเราไปกดทับอะไรหรือเปล่านะครับแต่พอมันเป็นระบบใหม่แบบเนี้ย มันชัดเจนเลยว่ามันทับไม่ทับนะครับสมมุติพี่จะไปแก้ไขไก่อย่างเงี้ยพี่ก็คลิกเข้ามาพี่ก็ไปเลือกโมเดลใช่ไหม ตัวโมเดลยังมีแบบเดิมอยู่นะครับเนี่ยเราก็เลือกได้เป็นไก่ snowman นะครับหรือเป็นไก่ไดโนเสาร์ได้นะครับ แต่ว่าอาปาก้าโดโดไม่มีให้เลือกนะ อาปาก้าโดโดยังคงไม่มีให้เลือกนะครับแต่มี Little Fox ให้เลือกนะ โอเคถือว่าค่อนข้างดีถือว่าค่อนข้างดีนะครับพวกที่เราสร้างไว้ก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับใช้ได้เหมือนเดิม มีเราสามารถแก้ item แก้ interface อะไรได้หมดเลยนะเนี่ยไอ้พวก buff นะครับ มันดูง่ายมันดูง่ายมันดูแบบเอ้ยมันดูใช้ง่ายจริงๆอันนี้พูดตามตรงมันดูใช้ง่ายแล้วก็ดูมีความแบบ ปลอดภัยในการใช้มากกว่าเดิมว่ามันไม่จะไปทับอะไรของเดิมแล้วจะทำให้แบบพังนะครับเพราะว่าเราสามารถชัดเจนได้ด้วยการกดบวกเพิ่มตรงนี้นะครับ แล้วเวลาเราสร้างเนี่ยสมมุติว่าพี่เข้าไปแก้ไขอันเดิมใช่ไหม อย่างสมมุติพี่เข้าไปแก้ไข ไก่เหมือนเดิมเนี่ยพี่กด edit เข้าไปนะครับมันก็ยังเข้ามาเป็นหน้าต่างเดิมที่เราใช้งานได้ง่ายและพี่สามารถกด save as new ได้เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งมันก็จะมาอยู่ตรง custom ซึ่งจะเป็นไก่ใหม่ซึ่งมันจะไม่ใช่ไก่เดิม เนี้ยเราก็ชัวร์แล้วว่าโอ้มันมาโผล่ตรงนี้นะครับแสดงว่าไก่ตัวนี้ไม่ทับไก่เดิมนะเราแก้ไขได้ไม่มีปัญหาอะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าถ้าใครจะลบออกนะครับเราสามารถ นี่ไงคลิกค้างนานๆทุกคน คลิกติ๊กถูกถ้าคลิกค้างนานๆมันจะกลายเป็นติ๊กถูกแล้วเราก็สามารถลบได้ซึ่งเราสามารถลบทีละหลายอันได้ด้วยนะ แล้วมันก็จะโหลด map หนึ่งครั้งนะครับพอเราลบ plugin เนาะ ใช้ได้นะใช้ได้ใช้ได้ส่วนอันอื่นมีอะไรอีกไหม interface นะครับอันนี้ก็คือการสร้าง UI นะทุกคนนะซึ่งมันก็เข้ามาใน plugin นั่นแหละนะครับ มันจะอยู่ในที่เดียวกันนะครับแต่ว่ามันจะเพิ่ม tab ขึ้นมาเป็น interface แต่เขาก็ทำปุ่มลิงก์เข้ามาให้สำหรับคนที่หาไม่เจอนะเราก็มากดสร้างได้นะครับซึ่งมันก็จะสามารถอัปโหลดรูปขึ้นไปได้นะครับเราสามารถทำฉาก cut-in ได้อะทุกคนเนี่ยพี่สามารถแบบทำ cut-in ได้แบบนี้นะครับเนี่ย เขาเรียกว่า cutscene เราสามารถทำ cutscene อย่างนี้ได้โดยการทำเอารูปมาแปะเราสามารถวาดรูปสวยๆเลยก็ได้นะครับแล้วก็เอารูปมาแปะแบบนี้ได้นะครับอย่างเนี้ยที่พี่ทำเนาะพี่ก็อัปโหลดรูปขึ้นมานะครับเนี่ยแล้วพี่ก็ใส่ที่กง trigger เข้าไปได้นะครับซึ่งหน้าต่าง trigger มันก็จะเป็นแบบใหม่เนาะ มันก็จะมีคำอธิบายเป็นภาษาจีนช่างมันนะครับเราก็เริ่มจากอีเวนต์นะครับ ตอนนี้ก็คือเป็น player เริ่มเกมนะครับทำไมมันเป็นภาษาจีนหมดเลยวะ พี่สามารถดึงมันออกมาได้เลยนะทุกคนนะพี่สามารถดึงมันออกมาใส่ถังขยะได้ถ้าพี่ไม่เอาอันนี้นะครับ ลากมันไปมาได้เราเอามาวางข้างนอกได้ก่อนอย่างนี้ได้ด้วยนะ มันเป็นแบบหน้าต่างแบบ UI ให้คนใช้ง่ายแต่ไม่รู้ว่ามันใช้ง่ายจริงหรือเปล่าเพราะดูแล้ว อ่ะพี่ลากมาลบนะครับพี่ลากมาลบอย่างนี้ เสร็จแล้วพี่ก็เพิ่มอีเวนต์เข้าไปนะครับอีเวนต์นะครับ มันมีภาษาจีนปนมานะบางอันมันเป็นภาษาจีนอยู่ช่างมันนะครับ เราก็เลือกว่าถ้า player นะครับ เดินมาถึงจุดนี้ใช่ไหมอันนี้ player enter area นะครับทุกคนครับ พี่ก็ลากมาได้เนี่ยเห็นไหมพี่ก็เอามาใส่ตรงนี้ มาใส่ตรง event ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการใส่ trigger ลงไปนะครับ ว่าถ้าเมื่อ player เข้ามาใน area นะครับ ซึ่ง เราสามารถเลือกได้นะครับว่า เราสามารถเลือก convert location เป็น area ได้ด้วยนะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้สร้าง area ไว้ใช่ไหมทุกคน เราไม่ได้ create area ไว้ เราสามารถ เลือก convert ตรงนี้ได้นะครับ แล้วเราสามารถใส่พิกัดลงไปได้เลย specific coordinate นะครับทุกคนครับ นี่เห็นไหมพี่ใส่ลงไปเลยว่าตำแหน่ง x พี่ยืนอยู่ในบริเวณที่เป็น 814 771 แล้วก็สูง 72 นะครับ พี่เข้าไปที่ตัว interface ที่ใหม่นะ พี่เข้าไปแก้ trigger มันใหม่นะครับ พี่ก็ไปปรับ ตำแหน่งตรงนี้ได้นะครับ 884 ประมาณแบบนี้นะครับ นี่พี่สามารถแบบกำหนด area โดยที่เราไม่ต้องไปสร้าง area ได้เลยนะ แล้วก็บอกว่า area นี้ให้มันกว้าง 5 ยาว 5 สูง 5 นะครับ แบบนี้เลยนะทุกคนนะ พอมันเข้ามาปุ๊บ ก็จะให้มันสร้าง interface ขึ้นมานะครับ นี่ไหมมันเป็นภาษาจีนนะ มันเป็นภาษาจีนจริง ๆ แล้วพี่สามารถใส่ภาษาไทยลงไปได้ไหม ใส่ภาษาอังกฤษลงไปได้ไหม default มันเป็นภาษาจีนนะครับ สมมุติพี่เลื่อนไปที่ UI นะครับ Interface นะครับ ก็เลือกว่า Open Interface นะครับ อันนี้ก็คือเป็นภาษาอังกฤษนะ จริงๆ แล้วมันเป็นอันเดียวกันนะครับ มันเป็นอันเดียวกัน แต่ว่าอันเนี้ย มัน default มาให้เป็นภาษาจีนเราลบทิ้งก็ได้นะครับ เราเอาอันนี้ไปใส่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็ถ้า Player นะครับ เข้ามานะครับ Player ก็จะเปิด interface หน้านี้ขึ้นมานั่นเองครับ นี่คือ trigger อันที่1นะ พี่ได้ trigger มาอันหนึ่งอันแล้วนะครับ เสร็จแล้วพี่จะสร้าง trigger อีกอันหนึ่งพอเรากดเรียงมาเป็นแบบนี้นะครับทุกคนครับ สังเกตว่ามันก็จะเป็นแบบเป็นกรุ๊ปเห็นไหมบล็อก1บล็อก2อย่างเงี้ยมันจะดูเป็นระเบียบ วิธีการเพิ่ม trigger ใหม่ก็คือเราก็กด add ตรงนี้นะครับ แล้วเราต้องกด add trigger ตรงนี้ก่อนนะทุกคนนะ เพื่อให้มันมีแบบเป็นเซต trigger แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเพิ่มอีเวนต์ลงไปนะครับ อีเวนต์ก็คือ interface นะครับเป็น button นะครับ เมื่อมีการกดปุ่มเนาะ ส่วน action นะครับ action ก็ให้มันปิด interface ลงนะครับ เสร็จแล้ว เรากด save ก่อนนะ save trigger ก่อนนะครับ แล้วเราก็ใส่ปุ่มลงไปเนาะ พี่ก็จะใส่เป็นปุ่มเปล่าๆนะครับอย่างนี้นะทุกคนนะ นี่ใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ ก็คือ คลิกตรงไหนก็ได้ในหน้าจอมันก็จะปิดหน้าต่างนี้ออกไปนะครับ แบบนี้ นี่คือพี่สร้างปุ่มคลุมหน้าต่างไว้ตรงนี้นะครับเราเข้าไปแก้ trigger นิดนึงนะครับ แล้วเราก็ไปเลือกปุ่มที่เราสร้างเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้นะ กด Confirm นะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณแบบนี้นี่ก็เป็นหน้าต่างการสร้าง trigger แบบใหม่นะ หน้าต่างการสร้าง trigger แบบใหม่ก็จะดูแบบ จริงๆ มันก็ดูโอเคนะ มันก็ดูโอเคอยู่แหละ แต่ว่าของเดิมมันดูไม่เป็นกระจัดกระจายนะ อันนี้มันอาจจะดูแบบ เดี๋ยวพอเราทำยาวไปเรื่อยๆ มันก็จะยาวไปข้างหลังเรื่อยๆอ่ะ แต่ว่ามันก็ยังดูได้อยู่นะครับ เพราะมันอย่างน้อยมันเลื่อนไปข้างหลังได้เรื่อยๆ เพราะว่าบาง trigger อ่ะ เวลาเราต่อกันไปยาวๆ ถ้าเป็นหน้าต่าง interface เก่า มันจะยาวทะลุโลกออกไปข้างหลังนะครับ แล้วมันจะดูยากมาก แต่อันเนี้ยอย่างน้อยมันเลื่อนดูได้นะครับ มันถึงมันจะดูยาก มันก็ยังดูได้นะ เดี๋ยวพี่แนะนำว่าให้เซตเป็นแบบนี้นะทุกคนนะ ให้มันเรียงกันดีๆนะครับ ไม่งั้นมันจะซ้อนกันแล้วมันจะดู เนี่ยแม้มันลอยแล้วก็มันจะดูงงมากนะครับ เพราะฉะนั้นกดเรียงเป็นลำดับแบบนี้นะครับ มันจะดูแบบอย่างน้อยเป็นระเบียบมันจะใช้ง่ายอยู่นะครับ โอเค นี่ก็เป็นหน้าต่างการใช้ trigger เนาะ อ่ะ เสร็จแล้วเรามาดูตัวของ UI ที่เราทำมานะครับ อ่ะ พี่ save ไปแล้วนะ ทีนี้พี่ลองกด play นะครับ เวลากด test map ของใหม่เนี่ย ก็สบายเรากดแค่ play ตรงนี้ทุกคน มันก็จะเป็นการ test map เลยนะครับ แล้วพี่ก็เดินเดินมา ทำไม trigger ไม่ทำงานนะครับ เราขอเช็คก่อนนะครับ ทุกคนดูนะ ตอนนี้ player enter area มันดูเหมือนจะไม่ทำงานนะครับ พี่ก็เลยจะลองสร้างเป็น player tap box ขึ้นมาก่อนนะ พี่ก็ลองสร้าง event ขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือกเป็น player tap box เนาะ พี่ก็มาใส่ตรงนี้แทนนะครับ ส่วนอันนี้ที่เข้า area พี่ไม่ใช้นะครับ พี่ก็สามารถดึงแล้วออกมาวางข้างนอกอย่างนี้ได้ก่อนนะทุกคนนะ เก็บไว้ตรงนี้ก่อนไม่ต้องให้มันหายไปไหนครับ แบบเนี้ยก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะ เพราะเราก็สามารถเก็บของไว้ใช้ได้นะครับ เก็บของไว้ใช้ได้ เสร็จแล้วนะ พี่ก็เอา player tap the box ไว้นะครับ ก็คือคลิกที่บล็อกเนาะ แล้วเราลองดูนะครับว่ามันจะทำงานไหมนะ มาถึงปุ๊บพี่ก็คลิกที่บล็อก เนี่ย ขึ้นนะครับ คลิกที่บล็อกขึ้นนะ แต่ enter area ไม่ขึ้นนะครับ โอเค นี่แม้พี่ก็ขึ้นเป็น cutscene ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วพี่ก็คลิกปุ๊บมันก็จะดับ แล้วก็เราอาจจะทำเป็นฉากต่อๆกันได้นะครับ ใส่คำพูดคำอะไรเข้าไปนะทุกคนนะ แล้วให้มันต่อๆกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะทำเป็นแบบ cutscene คั่นระหว่างการเล่นได้นะครับ เพื่อความเจ๋งในการทำ map จะใส่เพลงใส่อะไรลงไปก็ได้เนาะ โอเค อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ส่วน enter area เนี่ย มันใช้ไม่ได้นะ มันใช้ไม่ได้ เดี๋ยวต้องไปลองดูก่อนว่าทำไมมันถึงไม่ทำงานนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างวิธีการใช้ trigger แล้วก็ UI แล้วกันนะทุกคนนะ เสร็จแล้วนะครับเราสามารถมาตั้งค่า map ได้นะครับ ตรงที่ Gameplay นะ เนี่ยแม้มันจะมีปุ่ม Gameplay อยู่นะครับ พอคลิกเข้ามาเห็นไหมมันก็จะมีตั้งว่า ล็อกเวลาไหมนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการเดินเวลานะครับ จะเป็นกี่โมงนะครับ คล้ายๆอันนี้ก็ ปรับตั้งค่าให้มันเป็นมีฝนตกแดดออกมีระบบอุณหภูมินะครับ เหมือนเดิมแหละ แต่ว่า UI มันเปลี่ยนนะครับUI มันเปลี่ยน ซึ่งเราก็สามารถมาตั้งค่าตรงนี้ได้นะครับplayer จะเป็นมุมมองแบบไหนนะครับ มีเลือดเท่าไหร่ stamina เท่าไหร่เห็นไหมมีกฎนะครับจะเป็นยังไงนะครับ มี interface นะครับ จะมีอะไรบ้างนะครับ แสดง damage ไหมนะครับ โชว์เลือดไหมนะครับ แล้วก็มีตัวของ Data นะครับ เราสามารถตั้งค่าได้นะครับว่าให้เก็บข้อมูลนะครับ ตัวละครไว้ไหมหรือเปล่านะครับทุกคนครับ ซึ่งสามารถเลือกเก็บได้นะว่าจะเก็บข้อมูลของในกระเป๋านะครับ เก็บเลือดเก็บอะไรนะครับทุกคนครับ แล้วก็ติ๊กติ๊กถูกได้นะทุกคนนะเก็บของที่ใส่อะไรอย่างเงี้ย มีการ save ข้อมูลตัวละครได้นะครับ หรือจะให้มัน reset map หรือไม่ต้อง reset นะครับ เวลาที่เริ่มเกมใหม่นะครับ เรามาติ๊กตรงนี้ได้นะ ของเดิมมันจะอยู่ที่ game target นะครับ ตอนนี้มันเอามาไว้ตรงนี้นะทุกคนนะ ในส่วนของ Data นะครับ ว่า map จะ reset ตอนที่เริ่มใหม่ไหมนะครับ ปกติมัน default ที่ reset เนาะ โชว์ ranking หรือเปล่านะครับก็เซตตรงนี้ได้นะครับ ในการ set rule นะครับในการเซตจำนวนทีมนะครับ มันจะอยู่ในหมวด rule นะทุกคนนะ เราก็มาตรงนี้ได้นะครับ เลื่อนลงมามันจะมี team setting อยู่ เราสามารถเพิ่มทีมลงไปเนี่ย ทีมแดงนะครับ ทีมฟ้าอะไรแบบนี้ได้นะครับ รายละเอียดในการเซตก็จะอยู่ในโหมดนี้นะครับ ลองได้อ่านดูนะว่าเซตอะไรได้บ้างนะครับ แต่ถ้าไม่เอาก็ลบได้นะครับ ลบได้ แล้วก็คลิกตรงที่ไอจุดกลมๆตรงนี้นะครับ แล้วก็กดลบกดลบได้นะครับ โอเค ไอ้พวกเนี้ยนั่นก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับเดิมนั่นแหละนะครับ แต่ว่าก็เปลี่ยน interface ใหม่ย้ายที่นะครับ สามารถไปนั่งดูได้ แต่สิ่งที่รู้สึกว่ามีเพิ่มขึ้นมานะทุกคนนะ เราคลิกไปที่ World นะครับ World จะสามารถปรับตรงนี้ได้เห็นไหมทุกคน เปลี่ยนเป็น sky แบบการ์ตูน เห็นไหมเปลี่ยนสีท้องฟ้าได้นะครับ เป็นท้องฟ้าแบบเดิม ท้องฟ้าแบบนี้ ท้องฟ้าแบบนี้ อันนี้เจ๋ง อันนี้เจ๋ง อันนี้เราสามารถแบบปรับแต่งท้องฟ้าได้นะครับ แล้วก็จะมีตัวของฟิลเตอร์ด้วยนะครับ จะให้มันแบบฟิลเตอร์เป็นแบบนี้ น่ากลัว แบบมีแบบ หรือว่าเป็นขาวดำ เห็นไหมโอ้ อันนี้เจ๋ง อันนี้เจ๋ง แล้วก็มีเพลงประกอบฉาก เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ อันนี้พี่ปิดเสียงเพลงอยู่เนาะ มันก็จะแบบ มีลูกเล่นให้ใส่เพิ่มขึ้นตรงนี้นะครับ มีลูกเล่นให้ใส่เพิ่มขึ้นตรงนี้ว่าจะเอาเป็นฟิลเตอร์ไหมนะครับมีฟิลเตอร์ภาพไหมเวลาเข้าไปนะครับ หรือว่าเป็นปกติธรรมดานะครับ หรือว่าจะปรับแสงเป็นท้องฟ้าเป็นแบบนี้ไหมเป็นแบบดูแนวอวกาศอวกาศอะไรอย่างเงี้ย มันทำได้นะ แล้วเราสามารถแบบ Advanced Setting มันได้นะครับ ทุกคนครับเนี่ย เห็นไหม เข้ามา Setting แบบเป็นพิเศษได้นะครับ เป็นเพิ่ม floodlight เพิ่มอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง เนี่ยเพิ่ม exposure ได้นะครับ อันนี้ก็สำหรับคนที่แบบเก่งในการแก้ไขแล้วกันนะ เก่งในการแก้ไขแล้วกัน มันสามารถเข้าไป edit เพิ่มเป็นพิเศษได้นะครับ โอเค อันนี้จะเป็นลูกเล่นที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ส่วนข้างบนนะครับ ใครอยากจะ ใส่สคริปต์ลงไปเองก็ให้มาใส่ตรงนี้นะทุกคนนะ ก็คือตรงที่เป็น gameplay นี่แหละนะครับ เราเข้ามาที่โหมด gameplay นะครับ ตรงนี้นะ ที่เข้ามา setting ต่างๆนะครับ มันจะมีสคริปต์อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถมา พิมพ์สคริปต์ลงไปเพิ่มลงไปตรงนี้ได้อยู่นะครับ ใช้สคริปต์เหมือนเดิมนะ ใช้ภาษา Lua เหมือนเดิมนะครับ สามารถใส่ได้นะ แล้วก็จะมี ที่เหลือก็จะเป็นปุ่มแบบปุ่มดึงไป UI นะครับ เหมือนเดิม Dev Store ก็มีเหมือนเดิมนะครับ ก็มาใส่เพิ่มตรงนี้ได้นะครับ โอเค นี่ก็เป็นสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาสำหรับระบบใหม่นะครับเพิ่มเติมมาให้สำหรับ คนที่ ทำ map นะครับใครที่กำลังทำ map นะก็จะมีเครื่องมือเพิ่มขึ้นมานะครับ แต่ว่าเราจะต้องสร้างมาจาก map แบบใหม่นะครับ ใช้ template แบบใหม่ถึงจะใช้เครื่องมือต่างๆ เหล่านี้ได้นั่นเองนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อันนี้ท้องฟ้าแบบมีควันตั้มเห็นไหมทุกคน มีควันตั้มลอยอยู่บนท้องฟ้า